One, two, three.
นอกจากนี้ภายในงานยังได้เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ ที่เป็นการถ่ายทอดความแข็งแรงอันน่าทึ่งของคนญี่ปุ่น ผ่านเทศกาลอาบน้ำเย็น หรือพิธีมิโซกิ ที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของคนญี่ปุ่น พร้อมเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ อเล็กธีรเดชเมธาวรยุทธ์ด้วยภาพลักษณ์ความเป็นหนุ่มสุขภาพดีขวัญใจชาวไทย ที่มีความใส่ใจในสุขภาพของตนเองและครอบครัว อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ดื่มสิ่งดีๆ ดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นทุกวันนะคะสำหรับในวันนี้รายการ Insight Society หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:45 น.ถึง 20:55 น.สำหรับในวันนี้ Takky และพี่ปูนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ